เสน่ห์ที่ดึงดูดของบ้านสุขุมวิทมันเป็นอย่างไร นะครับ ก็คือว่าย่านสุขุมวิทหรือพร้อมพงษ์ที่อยู่บริเวณเนี้ย มันประกอบไปด้วยแหล่งธุรกิจ แหล่งช้อปปิ้งที่อยู่อาศัยนะครับ หรือ ชุมชนของชาวญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีคอนเซ็ปต์มาจากตรงนี้ครับ เราเห็นบ้าน สุขุมวิท เราเห็นสไตล์บ้านสุขุมวิทไหมครับ เวลาเราเข้ามาในซอยเนี่ยยังคงมีอยู่บ้านสไตล์สุขุมวิทอยู่ คือตอนผมจบใหม่ๆ ตอนนั้นผมจบอยู่ซีเมนต์ไทย แล้วก็เข้ามามาคุยกับผู้ใหญ่ในเนี้ยเอาของมาให้ก็เข้ามาในย่านสุขุมวิทเนี่ยเราก็ตกใจ เฮ้ย ทำไมมันมีบ้านหลังละไร่หลังละสองไร่ อ๋อ เมื่อเราถามไปเขาบอกว่าแล้วนามสกุลดังๆทั้งนั้นเลย ก็คือโซนสุขุมวิทเนี่ยมันคือบ้านผู้ดีเก่า นะครับ บ้านผู้ดีเก่า ที่เขาพัฒนาการที่ย้ายมาอยู่โซนนี้ ถามว่าบ้านผู้ดีเก่าโซนแรกๆอยู่แถวไหนล่ะ ถ้าเรานึกถึงนะครับ บางครั้งก็บอกว่า โอ้อยู่แถวลาดดำเนิน อยู่แถวรอบวังสวนจิต เราเห็นไหมวังสวนจิตก็จะมีบ้านผู้ดีเก่าอยู่นะครับ หรือบนถนนสุโขทัยก็มีอยู่ แต่พวกนั้นเป็นผู้ดีเก่าที่เป็นข้าราชการ แต่ผู้ดีเก่ายุคสองที่เข้ามาเมื่อ สองพันห้าร้อย ต้นๆเนี่ยมาอยู่ที่สุขุมวิทตรงโซนนี้ สุขุมวิทคือโซนผู้ดีเก่าที่มีการศึกษา เป็นนักเรียนนอก แล้วก็มีการศึกษาแล้วก็มีเงิน แต่ถ้าโซนรอบถนนสุโขทัยหรือถนนลาดดำเนิน อันนั้นจะเป็นผู้ดีเก่าอีกยุคหนึ่งเป็นข้าราชการ มันเป็นโซนที่ประกอบไปด้วยสามโซนด้วยกัน โซนที่หนึ่งก็คือว่าเป็นโซนเกี่ยวกับ business zone นะครับ เป็นโซนเกี่ยวกับ ในแหล่งของธุรกิจนะครับ มีสำนักงาน มีออฟฟิศอยู่หลายที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นย่านธุรกิจแหละฮะ ภาษาง่ายๆ อันที่สองก็คือเป็น lifestyle zone lifestyle zone หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก็คือ shopping mall ห้างสรรพสินค้าอยู่เยอะแยะเลย พวก เอ็ม โฟร์ ทั้งหลาย หรือช็อปต่างๆ หรือร้านต่างๆ ตลอดบนถนนในสุขุมวิทสามสิบเก้า หรือจะมีร้านอาหารเท่ๆ ร้านแปลกๆ อยู่เยอะมาก นะครับ และอันที่สามก็คือว่าเป็นโซนของ residential zone คราวนี้การที่เป็นทั้ง แหล่งของธุรกิจ แหล่งห้าง และที่อยู่อาศัย สามจุดมันมารวมกันในย่านนี้ นะครับ ซึ่งมันก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้เราก็มาดูต่อว่า เอ้า และไอโซนสุขุมวิทเนี่ย มันเป็นโซนอย่างไร เวลาผมตอนเด็กนะครับ พูดถึงโซนสุขุมวิทเนี่ย ผมจะมองว่า โอ้โห มันเป็นบ้านผู้ดีสุขุมวิทเก่า และเป็นบ้านเศรษฐีเก่า ที่มีการศึกษานะฮะ และลำดับต่อมาเริ่มมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านสายแรก ก็ทำให้คอนโดที่สุขุมวิทนี้แพงขึ้นเป็นลำดับต้นๆนะครับ ผมเคยมีความฝันไว้ว่าวันหนึ่งอ่ะคอนโดที่ถนนสุขุมวิทเนี่ยน่าจะถึงตารางเมตรละหนึ่งล้านบาท เหมือนกับที่สิงคโปร์ นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจับมาจากอะไร เราเห็นที่สิงคโปร์เนี่ยถ้าคอนโดติดรถไฟฟ้าเนี่ยโอ้ก็ไปละเขาคุยกันเป็นตารางฟุตใช่ไหมครับ และย่านสุขุมวิทตรงนี้ก็เริ่มเข้ามาละตารางเมตรละห้าแสนหกแสนนะครับ ก็ก็กำลังมาละ ตอนนี้มันมาละ แต่เดิมมันมันหลักแสนสองแสนตอนนี้ห้าหกแสนละ นะครับ เริ่มจับต้องลำบากขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้สุขุมวิทเวลาเรามอง นะครับ เราจะมองแบ่งเป็นสองฝั่งเลขคี่กับเลขคู่ นะครับ ถ้าเรามองเลขคู่เมื่อไหร่ปั๊บมันมันไปอีกทางหนึ่ง มันไปอยู่อีกฝั่ง ถนนพระรามสี่ แต่ถ้า เลขคี่ที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยมันเป็นจุดที่สามารถเชื่อมเข้าเพชรบุรีนะครับ เชื่อมไปแถวรัชดา เชื่อมไปเข้ากรุงเทพกรีฑาได้หลายที่ เพราะฉะนั้นสุขุมวิทเลขคี่ ก็มีอะไรที่เป็นทำเลที่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดมากนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าเวลาเราพูดถึงเนี่ยเราพูดถึงอโศกก่อนนะครับ ตรงอโศกเนี่ยเป็นย่านที่โอ้น่าสนใจมากเลย เพราะว่า เป็นจุดเชื่อมหลายจุดนะครับ หลังจากมีเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะครับ หลังจากนั้นตัวถนนสุขุมวิทอโศกเนี่ยก็มีมสวนะครับ แล้วมีออฟฟิศต่างๆมากมาย และอโศกขนาดนี้ตารางเมตรไปแล้วฮะ สองแสนถึงสามแสนห้า นะครับ ก็เขามีครบหมดแหละที่ที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ก็คือพักอาศัยได้ มีช้อปปิ้งได้ เป็นออฟฟิศได้นะครับ แล้วมันเป็นจุดเชื่อมของสถานีรถไฟที่เรารู้กันใช่ไหมฮะ ทั้งบนฟ้าทั้งใต้ดิน นั่นเป็นจุดเชื่อม แรกๆของเมืองไทย สถานีไฟฟ้าที่เป็นจุดเชื่อมแรกๆของเมืองไทยนั้นน่ะ มันจะทำให้บริเวณนั้น นะฮะ ราคาขึ้นไปเรื่อยๆ จุดที่สองนะครับ พร้อมพงษ์ที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางนะครับ พร้อมพงษ์เนี่ย โด่งดังกันมาก็คือห้าง เอ็มโพเรียม ใช่ไหมครับ แต่ตรงข้ามก็เป็น สวนสาธารณะ อะไรนะครับ สวนสาธารณะอะไรครับ เบญจนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เรียกสิริกิติ์ใช่ไหมครับ มาเบญจแต่สุดท้ายตอนนี้สวนสาธารณะอันนี้ผมมองว่าเป็นปอดกรุงเทพที่ ใหญ่ลำดับต้นๆ และเป็นปอดกรุงเทพที่ทันสมัยที่สุด เขาพยายามเอาหลายๆอย่างมาใส่ที่นี่ เห็นไหมครับว่างบกทมหรืองบรัฐบาลทั้งหลาย เวลาพูดถึงสวนสาธารณะเนี่ยทำไมเขาไม่ไปที่ลุมพินีไปปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ แต่สวนสาธารณะตรงเนี้ยเขาปรับปรุงตลอด แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ มีสวนนก มีอะไรเยอะแยะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือปอดกรุงเทพที่โอ้โหเริ่มเลยนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีห้างนะครับ มีห้าง เอ็มโพเรียม นะครับ เอ็มโพเทีย และ เอ็ม อะไรนะ สแควร์ ที่จะมาอีก สเฟียร์ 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 ที่จะมาอีกนะครับ แล้วตลอดเส้นเนี้ย บางครั้งในจุดหนึ่งที่เรารู้กันอยู่เสมอว่าเป็นที่พักของชาวญี่ปุ่นนะครับ ชาวญี่ปุ่นตลอดทั้งเส้นเลยนะครับ อยู่เยอะมากก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ค่าของคอนโดมิเนียมเนี่ยจะมีทั้ง high-rise และ low-rise นะครับ ก็ราคาแสนสองถึงสองแสนแปดนะครับ ก็ยังแต่ไอ้ที่สองแสน สองแสนแปดไปละ แต่ไอ้แสนต้นๆยังมีอยู่ ยังมีอยู่นะครับ คราวนี้ขยับไปจุดที่สาม จุดที่สามก็คือที่ทองหล่อเอกมัย ผมว่าตอนนี้ทองหล่อเอกมัยฮอตฮิตมากนะครับ ฮอตฮิตมากเลย เพราะมีครบหมดเลยนะครับ ทองหล่อเอกมัยเนี่ย อันนี้โอ้ไฮโซไฮซออยู่ที่นี่หมดเลย ใครๆก็ขึ้นหมดณปีนี้หรือสองปีที่ผ่านมาจะมี high-rise อยู่เอกมัยทองหล่ออยู่เยอะมาก และราคาขายก็ไปที่แสนหกถึงสี่แสน เหมือนจะว่าเป็นการเอาราคาทั้งอโศกกับพร้อมพงษ์มารวมกันเลยนะฮะ ตั้งแต่แสนต้นจนถึงสี่แสนนะครับ ดังนั้นถ้าเราตอนนี้เริ่มที่จะหาบ้านอยู่ หรือหาที่พักนะครับ ในการที่จะไปทำงานหรือในการที่จะพาลูกหลานไปเรียนหนังสือ พร้อมพงษ์ราคายังไม่แพงนะครับ อันนี้ผมผมให้ให้เห็นนิดหนึ่งว่าเมื่อกี้หัวข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองที่ผมบอกว่าสุขุมวิทนี่คือ Destiny Zone เป็นโซนที่พรหมลิขิต สามเรื่องมารวมกัน และราคามันก็ไป เพราะมันครบหมด อยู่ก็ได้ ทำงานก็ดี มีสถาบันการศึกษา มีมสว มีสาธิตมสว นะฮะ หรือแม้แต่นั่งจากตรงนี้เข้าไปเรียนในจุฬาก็ก็ได้นะฮะ ไปเรียนที่จุฬาไปเรียนเตรียมอุดม หรือว่าไปเรียนกวดวิชาก็ได้นะครับ เมื่อเราพูดตรงนี้แล้ว อ้าว แล้ว Eastern Star มาทำอะไรที่เนี่ย Eastern Star ได้มาอยู่แถวสุขุมวิทเกือบหกปีแล้วนะครับ โดยมีประมาณสี่โครงการนะครับ ก็มีควินทาราสุขุมวิทสี่สิบสองนะครับ ห้าสิบสอง และที่นี่ก็คือควินภูมิสุขุมวิทสามสิบเก้า ส่วนด้านข้างฝั่งนั้นคือควินเซนเหมือนกัน เบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณหกปีเรามาอยู่ที่นี่สี่โครงการ มูลค่า สี่พันสี่ร้อย ล้าน กำลังเรียนว่า เออ เมื่อเราวิเคราะห์แล้วว่าทำเลนี้มันดี เรามาไหม เรามาแล้วนะครับ สี่โครงการเนี่ยประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านนะครับ แล้วก็โครงการที่หนึ่งก็คือสุขุมวิทสี่สิบสองเนี่ยขายหมดแล้ว ห้าสิบสอง ก็ไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนโครงการที่เราอยู่ปัจจุบันนี้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่จ่ายเงินแค่ตารางเมตรละแสนเดียว แสนนิดๆนะครับ ห้องหนึ่งก็ประมาณ สามล้านต้น ซึ่งจะต่างกับในโซนนี้ประมาณเกือบห้าล้าน จับต้องได้ครับ เป็นราคาที่บอกเป็นราคาน่ารักเลยฮะ เพราะผมเจอ banker เนี่ย ผมเจอเอาเอา banker รายย่อยมา มาปล่อยที่นี่ รวมหลายคนเขาบอกว่าของเราราคาตารางแสนถึงแสนสองเนี่ย เป็นราคาไม่แพงเลยในสุขุมวิทนี้ แต่จริงๆเขาจะดูว่า เบ็ดเสร็จแล้วห้องละเท่าไหร่ เพราะห้องที่เนี่ยมันเริ่มต้นที่จัดโปรเนี่ย สองจุดเก้าเก้า ก็คือ สาม ล้านถึง สาม ล้านสอง ห้อง สาม ล้านถึง สาม ล้านสองเนี่ยในย่านนี้หายากละแถวนี้เหรอครับ ผมเห็นเห็นเริ่มต้นเนี่ยประมาณแสนห้านะครับแสนห้าถึงสองแสนสองแล้วก็ราคา สี่ ล้านขึ้นหมดแล้วฮะอยู่ในการปล่อยเช่าที่เนี่ย ปรากฏคนที่เช่าคือคนไทยอะฮะ ส่วนใหญ่นะฮะเป็นคนไทย เพราะว่าเขาอยู่ในออฟฟิศแถวนี้ ก็อาจจะมีมีมีฝรั่งเมื่อกี้ออกกำลังกาย มีจีนนิดหน่อย แต่ว่าเขาไม่ได้ long term เขาไม่ได้ long term อันนี้เราได้ค่าเช่าเดือนละกี่พันนะ
อ่าเริ่มต้นประมาณหมื่นห้าครับ
อ๋อหมื่นห้า
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยพร้อมพงษ์เนี่ยพร้อมพงษ์เนี่ยเฉลี่ยที่สองแสนสองใช่ไหมครับ แล้วสองแสนสองเนี่ย แล้วก็ราคาที่ดินเนี่ยมันขึ้นมาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ผมว่าราคาที่ดินไม่ใช่สามแสนแล้วล่ะ เพราะที่นี่เราซื้อซื้อสามแสนนะ
สามแสนนิด
แต่ตอนนี้ที่ดินแถวนี้คงจะไปถ้าในซอยนะ ผมว่าห้าห้าขึ้นเนาะ
ๆก็ราคาประเมินตอนซื้อมาก็ห้ากว่า
เหรอโอ้ราคาซื้อตอนนั้นเราสามแสนนิดๆตอนนี้ราคาประเมินห้าแสนเพราะฉะนั้นราคาที่ดินขายแถวนี้มันคงไปไปหกแล้ว
ออกออกไปริมถนน
ถ้าริมถนนนี่ผมว่าล้านกว่าละ
ล้านกว่า
แล้วก็มีรถไฟฟ้าปี สี่ศูนย์สี่สอง มีห้างต่างๆเปิดขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือราคาที่ดินมันไปกว่าครึ่งล้านแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นใครจะมาพัฒนาที่เนี่ย การทำคอนโดต่อไปตารางเมตรละแสนนิดๆคงคงเหนื่อยละ คงเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เวลาอยู่ตามรถไฟฟ้าวงสามวงสี่ยังตารางเมตรจะเกือบแสนแล้วนะนะครับ อยู่ห่างบ้านห่างเมืองนะครับ อันนี้ก็ฝั่งขวาเราให้เห็นว่าการลงทุนที่เนี่ยของเราอ่ะราคาไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเซ็นเนี่ยเราขายสองล้านสองนะครับถึงสามล้านเนี่ยนะครับ ถ้าถ้ามองง่ายๆพนักงานกินเงินเดือนเนี่ยรายได้ สามหมื่นถึงสี่หมื่นนะครับยิวเนี่ยยิวเนี่ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะครับ แม้แต่ banker บางคนเขาก็มาซื้อไป สองสาม ห้องนะฮะ ซื้อปล่อยเช่ากัน เพราะว่าคอนโดสุขุมวิทราคาต่ำกว่า สาม ล้าน สอง ล้านต้น สาม ล้านกลางเนี่ย โอ้หาหายากหายาก ถ้าเราจ่าย สอง ล้านกลางเนี่ย เราคงมาอยู่ไกลๆหน่อยนะครับ ในส่วนของซื้อเพื่ออยู่ซื้อเพื่อลงทุนของคอนโดสุขุมวิทในโซนเนี้ยที่ต่ำกว่า สาม ล้าน ของเราเป็นทางเลือกที่ทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ วันนี้พามาชมควินทาราภูมิที่นี่นะครับ